อุ้ย ขอโทษครับขอโทษครับ
จ่ายค่าก่อนนะครับ
เฮ้ยโทนี่บอกแฟนเองด้วยนะเขาตามจอใจพี่หลายรอบแล้วบอกพี่มีแฟนแล้วพี่ไม่คุย
ก่อนนะครับ
มันชอบมายืนแอบมองอยู่นั่นน่ะไม่รู้ทำไมก็ไม่รู้
แอบมองเหรอ
เออคือแบบพี่มีแฟนแล้วแล้วเองก็แบบเป็นแฟนน้องพี่อ่ะพี่คุยไม่ได้หรอก อย่ามายืนแอบมองเลยพี่ไม่ชอบ
แอบมองพี่บินเหรอ
ไม่ใช่ ไม่ใช่อย่างนั้น
เห็นไหมล่ะทำเสียงเขินมาดูดิ
เป่าเลยนะครับขออีกทีหนึ่ง
ทำอะไรนะครับไอเชสเขารอ ไอเชส
สอง
แป๊บนึงพี่ผมไอ้นี่จด
ตกหลุมรักรับที่ร้านเป็นล้านเลยพี่
เป็นล้านเลยเหรอพี่ ทำไมไม่พักครับอันนี้ดิ ทำไมไม่พักคะ
หายแล้ว
โกหกจัดอะ จะเก็บไว้รูปหนึ่งให้ดูรูปเดียวว่าโกหก
เอ้า รูปอะไร
เชื่อรักจัดอารมณ์เนี่ย อารมณ์นี้ดีกว่า เชื่อรักจัด
ว้าย อีลูกทุกอันน่ารักเกินค่ะ
แล้วนี่นอนพักผ่อนหรือยังฮะ นอนบ้างหรือเปล่าเนี่ย
ไม่เป็นไรค่ะ เมื่อวานไปนอนเร็วจะตาย
จะตายเสียงน่าจะตาย
ตายเลย
ดีครับ
เอาไปเอาของที่ตู้ไปไหม
ทำอะไรอ่ะ
เอาส่ง quest
1917
โอ้โหเสียงลั่นมาแต่ไกลเลยอ่ะ
1917 1917
บลูทูธจัด
1917
พี่โทนี่สวัสดีครับ
สวัสดีน้อง
เออไอเชฟเขาจะเลิกขายของแล้วใช่ปะ
ใช่ครับซื้อของเก็บตู้ไหม
ไม่มีเขาไม่มีตังค์เลยอะเดี๋ยวให้พี่ซื้อให้ พี่เขายืมตังค์ไปหมดเลย
ว้ายขอโทษครับ
ไม่มีไปหมดเลย
ครับ พี่ยืมตังค์ไปหมดพี่ที่อีที่หรือเปล่า
คือแบบตังค์เปลี่ยนชุด ไม่ใช่เขาไม่ใช่ไม่ใช่ตังค์เปลี่ยนชุดเขายังไม่มีเลยอะ
อ๋อ โอเค ถามจริงพี่ยืมไม่เยอะขนาดนั้นนะคะ เรียกอะไรขอให้ฝากแคปหน่อย
เครียด เลข1855ไม่ให้ฝากครับ
อุ้ย ฝากด้วยนะครับโอเวอร์ ทั้งฝากด้วยครับ โอ้ยมาสองคันเลยอะ
ก็คือคนละคันแล้ว
ไม่เอาไปเลยสองคันให้
ขอว่าเจหน่อย
แม่เจอนะชัดเจนมากนะเพื่อนโอ๊ยกลับมาทำงานแล้วเหรอ
เออใช่
ดีแล้วอย่าติดผู้ชายมากเลย
เป็นไงบ้าง take care นะทักไปไม่ตอบเสียใจอ่ะ
ไม่ใช่ไม่ตอบแต่ว่าคืนหลับปุ๋ยเลยอ่ะ
อ่ะไปดิไปไปไป
ไป
เอาแล้วมึงหยุดทำไมอ่ะ
เว้อหลุดง่ายจัด
ไงจ้า
<laughs>
เขามีเรื่องจะเล่าให้ฟังก่อนเผื่อแบบว่ายังไม่รู้
อือฮึ
คนชื่อซันจำซันได้ไหม
อือฮึ
โดนแบนไปแล้วนะ พอรู้เรื่องบ้างหรือเปล่า
ไม่ต้องไปคิดมากหรอกครับช่างมันเถอะ
ใช่เขาเล่าให้ฟังก่อนนะเผื่อแบบว่าบอกเขาไม่บอก
อือฮึ
เดี๋ยวเขาไม่มีเงินเขาเข้ามาขอ
เอ้ย <laughs> ได้เลย
เงินเปลี่ยนเสื้อผ้าไม่มีทำเก่งนะ
<laughs> ไม่อยากปลอบเลยอะกลัวร้องไห้
ไม่เป็นไรเขาโอเคขึ้นหรอก โอเคขึ้นเยอะเพราะมันทำอะไรไม่ได้ไง
โอเค อืม
อันนี้มานานหรือเปล่ากินข้าวหรือยังคะ
ยังไม่ได้กินข้าวเลยครับ ไปกิน
กินข้าวก่อนไหมแล้วค่อยเข้ามา กินยาด้วยรู้ไหม
โอเคเดี๋ยวไปกินข้าวแล้วก็กินยาเดี๋ยวไปกินตอนประเทศลีละกัน
ได้ครับ เอาของของ
ทำเควสใช่ไหม
ใช่เอาของ
เควสเหรอ
quest
เท่าไหร่คะ พี่โทนี่
อ่าเดี๋ยวสักครู่นะครับ
ครับ
รูบี้เขาขายอันนี้เท่าไหร่คะ
ไม่รู้ว่าราคายังเท่าเดิมหรือเปล่า500อ่ะ
500 500
ใช่
พี่เขาบอกว่ามันขายละ500อะรูบี้อะเธอ
อ๋อ งั้นเอาแต่คริสตัลอย่างเดียวก็ได้ครับ
คิดตันเนาะแล้วก็ลอง เอาไปบวกลบไอ้อันนี้หน่อยดิ
อืม
อ้าว ไม่ใช่ฝั่งนู้นนี่ ถ้าเราได้เจอ แล้วหนูทำ quest หรือเปล่า
ไม่ได้รับมาเลย
เนี่ยเดี๋ยวเอาภาพไปรับ
ได้ค่ะ
วัยรุ่นสร้างตัว เขาซื้อข้าวไปเกือบล้านอ่ะ
ฮะซื้อเก็บไว้น่ะเหรอ
ใช่ เหมือนใช้เงินประชดชีวิตเลย แต่ก็รู้สึกได้ว่าไม่ใช่ประชดแต่แค่อยากเก็บ
อืม
ถามจริงทำไมไม่ขับเลนเดียวกันนะ
เอาแม่งเลยไหมล่ะ
เฮ้ยใจเย็น ดูจ้า
<laughs> ยิ้มเยอะๆนะคะ
ยิ้มอยู่แล้ว
คนอย่างพี่ไม่ คนอย่างพี่ไม่เหมาะกับน้ำตาหรอก
ไม่เหมาะกับน้ำตาล
หรอ เอ้า
ไม่เหมาะกับน้ำตาลใช่ไหมไม่เหมาะกับการหวานปะ อ๋อน้ำตาพี่ขอโทษขอโทษครับ
ตลกเหรอ ตลกเหรอ เฮ้ย
เขา
ค่ะ
ทำไมชอบขับสวนเลนกันวะ หงุดหงิด
เรื่องดี
อ้าวตุ้ม ยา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 
อย่าเลย
ได้ดูยังได้ดูคลิปบ้างไหมไม่ติดตามมาดิ ไปดูเลย YouTube แล้วพิมพ์ว่าอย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 า
อย่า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 
ถูกถูกถูก
ปั่น
จบแล้ว
โอ๊ยกดไม่ได้อ่ะกดไม่ได้
เขา ทำเคสไม่ได้อะ
นี่ เขาทำเคยได้ไปทำได้ไหม
อ๋อ เดี๋ยวประกาศแจ้งแล้ว
ไปเชฟก่อนก็ได้ สั่งไว้กี่จานอ่ะเป็นร้านเลยเหรอทำไมสั่งไว้เยอะจังเลย
เขาสั่งสเต็กรวมแล้ว500มั้ง ไอ้ตาน้อง
ครับพี่ครับพี่
ไอ้ฟูดฟูดน้องฟูด
ได้ครับพี่
ไอ้น้อง
ไม่งั้นก็หนูก็จะไปทำงานมาซื้อได้ไหม
เฮ้ยเศร้าใจอยากได้ตังค์จัง
ใช่ฮะ
มึงทำงานมาซื้อกู
ใช่
มึงทำอะไรนะมึงทำกะหล่ำ มึงจะทำงานมาซื้อให้โลกู
เอ้ยพี่หนูมีคนช่วยทำงานอยู่
ใครอะใคร
ก็น้องๆหนูนั่นแหละ
มึงไม่ติดผัวไอ้ยี่
แต่พี่ว่าเขาจะบิดหนูปะ
ใครอะ เอางี้กูถามหน่อย
ข้าวเหรอ
กูถามหน่อยกูถามหน่อยกูถามหน่อย
ฮะ
ทำไมถึงเอาอยากได้5โลน่ะพักร้อนตำรวจอยากได้5โลไปทำกะหล่ำทำงานอีโคอ่ะกูถามเอาจริงๆเลยเอาแบบจริงๆเลย
ไม่เอาความจริงนะคือมันก็อยู่กึ่งแบบระหว่างพักร้อนกับลาออกไงก็เลยแบบ
ลาออกเลยเหรอ
500 โลไว้ก่อนใช่
เห็นรถป่ะพี่
เห็น
เห็นรถปะ
ลาออกเลยเหรอ
ใช่
ซื้อกะเป็นเชฟเลยมั้ง
ก็ถ้าเชฟปิดตัวลงปุ๊บเขาก็จะใส่ชุดเชฟเลย
เวอร์มาก
เมื่อจ้า ชันทิมเข้าไปเลยก็ได้มาเออทิมเข้าไปเลยน้อง ขออนุญาตครับเชฟ เศรษฐีทั้งนั้นที่นั่งอยู่
ขอวันนึงแล้วกันครับเชฟ
เออขออนุญาตนิดนึงแล้วกันนะเชฟ เท่าไหร่ครับทั้งหมดไปกดตังค์แป๊บ
ทั้งหมด 225,000ค่ะ
เลขเลยนะ
210ครับ
ครับ
เออโทษครับพี่
ไม่เป็นไรครับ
เอาสเต็ก20 จานครับ
1680ครับ
นี่แก๊งอะไรครับ
แอคแท็กครับ
เฮ้ยฟียวจัดต้องตีกับนากาแย่งสูตรแล้วน้อง
โอ้โหไม่น่าไหวเอ้ยเท่าไหร่นะครับทั้งหมด
ตังเคลียร์หลังนะ
เลขอะไรเอ่ย
เลข35ครับ อันนี้เอารถมาไหมเอ่ย
เอามาครับรถจอดอยู่
นี่จอดตรงนี้ก็ได้ค่ะเนี่ย เดี๋ยวจะได้เทค
ไอ้ตอนน้อง เอารถมาจอดใกล้ไอ้ตรงกระจกฟูดอะ
ไม่ทันแล้ว
อ่ะมีรถมาจอดแล้วไม่เป็นไรน้อง
ใส่ได้กี่จานครับ
ก็ได้
อ่ะโอเค
มันได้60จานครับ
ขอได้เอ่ย
เอามา แต่อย่างละ50ก็ได้ครับจะได้อย่าง
แก้มกี่จานข้าวผัดไป
เฮ้ยเอามา60ก็ได้ครับพอ5รอบ
ได้ค่ะ
1470ครับ
อีกนิดนึง
คนใส่เท่าไหร่คะ
1558ครับได้60ครับ อันนี้กี่จานนะพี่
300
ไม่น่าพอนะพี่ <laughs> เดี๋ยวเราไม่น่าพอ
ใช่หรอ
เออมันพอนะครับมัน
พอ
0.5 นะจานหนึ่ง
มันมีของเก่าอยู่แล้วด้วยดิครับ
อ๋อ ก็เปล่าเลยครับเช่าชุดเชฟไหมครับ <laughs> ก็บอกเลยครับ
1558ครับ
ไอ้ตอนใส่ได้ที่พอน้องเดี๋ยวอัดตัวก็ได้
ได้พี่
เดี๋ยวเท่าไหร่กิโล
โอ้ จะเต็มแล้วพี่
กิโลละ
เต็มพอดีเลยพี่ ดอกนี้
เอ้ยเราได้อัดตัว2คนพอดีครับน้อง
กระเป๋าอะไรครับ
1470ครับ
1410
1470ครับ70
นี่ค่ะ
ในรถ500พี่ในตัวผมก็มีด้วย
ไอตัวมีด้วยเหรอ
ใช่พี่
ไปไหนแล้ววะ เดี๋ยวเจอตู้ก็ได้น้อง
ครับพี่
ครบไหมคะ
ในเบลใหม่นะพี่
ไอ้ซัน
ให้พี่โทนี่เลยครับ
ไอ้ซัน
ครบแล้วใช่ไหมคะ
ยังไม่ครบครับขาดอีก60ครับแป๊บนึงครับ
ใคร60เหรอ
ใช่ใช่ปะตอนเพราะเราได้คนละสี่คนละสองรอบปะ
ใช่ครับพี่
ไอ้ซันไปสืบเรื่อง MD ก่อนวะน้อง
น่าสนนะพี่
เออไปเจอสภาเก่าก็ได้น้องไปเอ้ยเจอสภานั่นน่ะเจอเดอะโดม
ข
ขอโทษ
ครบ
สายตัดหรือเปล่า
อ่ะ
นี่ครับต้องให้อีก60จานครับ
อะไรครับ
เลขอะไรอ่ะถือค่าพี่หน่อย
กระเป๋า1855ครับ
ถือค่าให้เขาหน่อย
ค่ะขอบคุณครับ
เอาครับ
ขอบคุณครับ โอ้ย
แล้วไอ้ แล้วเป็นเชฟแล้วเป็นอะไรต่อเรา
เป็นคนขอตังค์พี่โทนี่
โอ้โหสบายละพอพี่ก็ไม่มีตังค์
ถูกครับ เอาน้องจะไปขอตังค์ทุกวันเลย
สบาย สบายอะบอกโอมต้องบอกโอมงั้นนะ
ได้ดิเดี๋ยวมาโอนเลยก็ได้ ไม่ยังไม่ไป เอ้ยนี่ทำอะไรอยู่ปะไม่เป็นไรค่ะถ้ามีจะใช้ก็บอกก็ได้แต่โอนเลยก็ได้ โอเคงั้นเดี๋ยวหลัง หรือเดี๋ยวทำเสร็จก็ได้ ไม่เป็นไรเอาไปใช้ก่อนก็ได้ อืม ปกติหนูก็ไม่ค่อยได้ใช้อยู่แล้วถ้าพี่จะใช้ก็เอาไปยืมก่อนก็ได้ครับ หึ ได้ยินไหมเนี่ยฮัลโหล
คุยกับเขาหรือเปล่า คุยกับใครอะ คุยโทรศัพท์หรือเปล่าคะ
ไม่หนูอยู่กับพี่โทไง
อ๋อคุยโทรศัพท์อยู่